สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ ตอกย้ำสถานีความบันเทิงคุณภาพสำหรับช่อง 8 ล่าสุดได้เดินเครื่องเต็มสูบ ต้อนรับปีเสือทวงบัลลังก์ความเป็นที่หนึ่งของละครแซ่บครบรส ดูละครช่อง 8 กด 27 ด้วยการเปิดโผละครปี 2565 พร้อมด้วยรายชื่อนักแสดงแถวหน้าของวงการ ที่ตบเท้าร่วมงานศาสตร์ฝีมืออย่างคับคั่ง ถือเป็นปีแห่งการช่วงชิงเรตติ้ง และมีการแข่งขันอย่างดุเดือด ทำให้วงการบันเทิงกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากซบเซาเพราะสถานการณ์โควิด -19 ไปพักใหญ่ โดยละครที่จะได้รับชมในปี 2565 นี้ จะเป็นเรื่องอะไร แนวไหน ใช่ละครเรื่องที่คุณรอคอยหรือไม่ มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่ 1 เริ่มโดยละครแนวโรแมนติกแฟนตาซี เรื่อง มัจฉาอันดา เป็นเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์อย่างขุนนเรน กับธิดาเงือก อันดา แห่งสมุทรแดนเหนือ ที่หนีการตามล่าของสินธุ ราชาเงือกแห่งสมุทรแดนใต้ และเรื่องราวการแย่งชิงคทาสมุทร ถือว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม เพราะนอกจากความแฟนตาซี จุดขายของเรื่องนี้คือความพีเรียด ที่จะดึงเสน่ห์ของความเข้มข้น เพิ่มความแฟนตาซีเหนือจินตนาการลงไป แฟนละครจะไม่เคยได้รับชมละครแนวนี้ที่ไหนมาก่อนแน่นอน พร้อมกันนี้ยังได้นางเอกสาว ยีนเกวลิน มารับบทเงือกสาว ประกบคู่กับกอล์ฟ อนุวัฒน์และเรื่องนี้ยังได้สาวกระแต อาร์สยาม กับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ ด้วยการสวมบทร้ายแฝงความเซ็กซี่แบบจัดเต็ม รวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง รับรองได้ว่า เข้มข้น ครบรส ฉากและ CG อลังการตื่นตาตื่นใจ เริ่ม 4 มกราคมนี้ เวลา 19 นาฬิกา เรื่องที่ 2 ต่อด้วยละครรสแซ่บที่แค่ฟังชื่อเรื่องก็ต้องชวนสะดุ้งอย่างละครเรื่อง ร่านดอกงิ้ว ละครแนวดราม่าเข้มข้น ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายเป็นของเล่น เพราะความเลวทรามของผู้ชาย บทเรียนจากชีวิตที่ย่อยยับ สอนให้เธอใช้ความเห็นผิดเพื่อแก้แค้น แค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะแซ่บขนาดไหน การันตีด้วยนักแสดง inner เบอร์ใหญ่กับการร่วมงานช่อง 8 ครั้งแรก ของสาวยุ้ย จีรนันท์มารับบทเด่น พร้อมปะทะความแรงกับเหล่านักแสดงมากฝีมือ อย่างเบ้นปุญญาพร ออยธนา บีมกวี ทันธนากร และแมทธิวดีน พร้อมกันนี้ยังได้เห็นดาวรุ่งสาวของช่อง 8 อย่างนนนี่ ณัฐชา มาประกบคู่กับหนุ่มต่างช่อง ทอย ปฐมพงศ์โคจรมาร่วมงานกันครั้งแรก ต้องจับตาว่าจะดราม่าแค่ไหน แต่บอกได้คำเดียวว่าแซ่บจนห้ามกระพริบตา ติดตามชมละครเรื่องร่านดอกงิ้ว ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส เวลา 20:15 น.เริ่มตอนแรก 4 มกราคมนี้ ห้ามพลาด เรื่องที่ 3 มาต่อกันที่ละครแนว comedy ปนสยองขวัญอย่างเรื่อง กระสือลำซิ่ง ละครที่รวมความน่ากลัวของกระสือ เพลงและ comedy รวมกันไว้อย่างเข้มข้น โดยผลงานการจัดละครเรื่องแรกของผู้จัดเชียร์ ฑิฆัมพร ทางช่อง 8 แถมงานนี้ผู้จัดสาวขอควบ2ตำแหน่ง ทั้งจัดเองเล่นเอง ประกบคู่กับหนุ่มมาดทะเลน อินดี้ อินทัช โดยเป็นเรื่องราวของนีนะ หญิงสาวที่ก้าวเข้ามาเป็นนักร้อง แต่อยู่มาวันหนึ่งเธอต้องโชคร้าย เพราะกลายเป็นกระสือ แล้วเคนคนรัก หนึ่งในตัวแปรสำคัญของเรื่องจะหาทางแก้คำสาปร้าย และร่วมฝ่าฟันอุปสรรคได้หรือไม่ คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน เพราะกันนี้ยังมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้อย่างเปิ้ลปทุมราชอาสยาม ธัญญาอาสยาม และลาดาอาสยาม มาร่วมสร้างความสนุกในเรื่องนี้ ร่วมด้วยนักแสดงชั้นแนวหน้าของวงการมากมาย อย่างซันประชากร โฟกัสจีรกุล ป่ากิ๊กเกียรติ แท็กภรัณยู ฮันนี่พัดสอน โกติอารามบอย และคิงก่อนบาย โดย CG กระสือที่ทุกคนจะได้เห็นนั้น ผู้จัดเชียร์พิถีพิถันทุ่มงบออกแบบใหม่ ให้ดูหลอนกว่าเดิม อีกทั้งเรื่องนี้ยังได้ฟังเพลงสนุกๆ ที่แต่งขึ้นมาใหม่จากนักร้องคุณภาพของค่ายอาสยาม ที่รับรองว่าแฟนละครจะได้สัมผัสรสชาติ ทั้งความหลอน สนุกและเพลิดเพลิน ไปกับบทเพลงและความฮา เรียกว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแน่นอน เรื่องที่ 4 ต่อด้วยละครแนวพีเรียดดราม่ากับเรื่อง บ่วงใบบุญ เรื่องราวของดอกรัก คุณนายประจำบ้านเรือนบุญ ผู้ที่ดูดี สวย สง่า หมั่นเข้าวัดทำบุญและถือศีล แต่เบื้องหลังคือความทะเยอทะยานถีบตัวเองจากสาวใช้ขัดดอก จะมาเป็นเมียรองของคุณพระบุญญานุภาพ เธอใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยา จนคุณพระยอมแยกบ้านให้ เบื้องหลังความงดงามและคำพูดหวานหู คือการคบชู้สู่ชาย ทุกคนในบ้านยอมเชื่อฟังคำสั่งของคุณนายดอกรัก เว้นแต่ใบบุญ หลานสาวที่เกิดจากลูกชายที่เป็นจิตเภท กับลูกสะใภ้ที่เป็นใบ้ ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างจอย ศิริลักษณ์ มารับงานละครอีกครั้งในรอบหลายปี กับบทคนใบ้ชีวิตสุดรันทดปะทะคารมเดือดกับนักแสดงชั่วโมงการบินสูงอย่างกวาง กมลชนก ที่เรื่องนี้เธอพลิกมาเล่นร้ายอย่างสุดขั้ว ไม่พอยังได้นักแสดงชายการันตีรางวัลผลงานมากมาย อย่างโอ อนุชิต พร้อมด้วยเขตฐานทัพและพีททองเจือ ที่จะมาทำให้เรื่องราวเข้มข้นขึ้น และถือเป็นความโชคดีของนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่ของทางช่อง 8 ที่ได้ร่วมประชันบทบาทกับนักแสดงมากฝีมือหลายท่าน ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายของดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าจับตามอง รวมถึงสองซุปตาดาวค้างฟ้าที่จะมาประชันบทบาทกันอีกด้วย เรื่องที่ 5 เปลี่ยนโหมดชวนขนหัวลุกกับละครผีระดับตำนานอย่างเรื่อง ศีรษะมาร ละครแนวดราม่าลึกลับ ที่เป็นเรื่องราวของปิรันทาหรือปี สาวไฮโซที่มีพลังจิตด้านมืด เธอประสบอุบัติเหตุจนร่างและหัวแยกขาดออกจากกัน เธอได้รับการผ่าตัดต่อศีรษะเข้าใหม่ จากนายแพทย์ปิติผู้เป็นอา โดยใช้ร่างจากบรรดาหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อ การกลับมาของละครสุดปังในรอบ 27 ปี โดยได้นางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาลมารับบทปีในเวอร์ชันนี้ หลังจากที่สาวหยาดเคยเล่นเป็นปีตอนเด็กในเวอร์ชันเก่า เสริมทัพด้วยนางเอกลูกรักของทางช่อง 8 อย่างสาวยีนเกวลิน ที่จะมารับบทคู่ปรับและประชันฝีมือกับสาวหยาด ประกบคู่กับพระเอก สมาร์ท กฤษฎา ร่วมด้วยวิลลี่แม็กอินทอช ชิน ชินวุฒ แท็กภรัณยู บอสพุทธิพงษ์ น้ำหวานเดอะเฟส และโกโก้อารยะ ยังไม่พอ เรื่องนี้ยังได้เห็นดาวรุ่งดวงใหม่ของทางช่อง 8 อย่างหนุ่มภูมิ ภูริพันธ์ มาพลิกบทบาทครั้งสำคัญ ให้แฟนๆ ได้ทึ่งกับความสามารถ ต้องมาร่วมลุ้นและดูกันว่า ศีรษะมารในเวอร์ชัน 2022 นี้ จะออกมา fever ร่วมสมัยแค่ไหน ต้องรอติดตาม เรื่องที่ 6 มากันที่ละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีกับเรื่อง เล่ห์ลุนตยา หนึ่งในซีรีส์ชุดผีผ้า บทประพันธ์ชื่อดังของพงศกร ที่มีแรงบันดาลใจมาจากเบื้องหลัง ความเป็นมาของวัฒนธรรมผ้าพม่าที่ละเอียดอ่อน ละครที่หลายคนจับตามอง และเป็นกระแสตั้งแต่ปล่อยภาพ fitting พูดถึงความอลังการของเสื้อผ้า พอได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กิตติกร นพอุดมพันธ์ หรืออาจารย์ตุ้ย ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เรื่องผ้ามาออกแบบเครื่องแต่งกาย ซึ่งผ้าเรียผืนสีชมพูที่ใช้ให้นักแสดงนำหลักอย่างยุ้ยมานุ่งนั้น มีมูลค่าถึง 6 หลัก สร้างความฮือฮาแก่ชาวเน็ต และแฟนนิยายเรื่องนี้ได้ไม่น้อย โดยละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอาถรรพ์ผ้าลุนตยาสีชมพู ที่มาพร้อมเรื่องราวสุดลี้ลับ ที่รอการค้นหาคำตอบ โดยงานนี้ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างยุ้ย จีรนันท์ที่มารับบทมินพยู เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ที่ต้องเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำในผ้าลุนตยามาถ่ายทอดบทสำคัญนี้ ประชันบทบาทกับนางเอกสาววาววา ณิชารีย์ ที่มาฝากฝีมือการแสดงที่หน้าจอช่อง 8 เป็นครั้งแรก ประกบกับพระเอกไนกี้ นิธิดล รวมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมือ โดยคาริสา สปิงเกต วิลลี่ แม็กอินทอช อองตวนปินโต และนักแสดงอีกคับคั่ง โลเคชั่นจะสวยได้กลิ่นอายของพม่ามากน้อยแค่ไหน และเรื่องราวจะสนุกเข้มข้นชวนหลอนอย่างไร ต้องห้ามพลาด เรื่องที่ 7 และแล้วก็ถึงคิวละครดราม่าน้ำดีกับเรื่อง มงกุฎกรรม จากบทประพันธ์ดังของสมหมายเลิศอุราน โดยผลงานของผู้จัดคนเก่ง เออิสริยา เรื่องราวความดราม่าของผู้หญิงที่ชื่อจัน กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เธอต้องเอาชนะและผ่านมันไปให้ได้ แค่ดีกรีของผู้จัดยืนหนึ่งเรื่องละครดราม่าก็การันตีได้แล้วว่าจะออกมาเข้มข้นถึงใจแค่ไหน อีกทั้งเรื่องนี้ยังได้แอน สิเรียม คืนสังเวียนมารับบทดราม่าสุดรันทดอีกครั้ง ประชันบทบาทกับอ่ำอมรินทร์ที่โคจรมาร่วมงานกับทางช่อง 8 เป็นครั้งแรก เสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือ อาทิ ออยธนา ฟิล์มฉัตรดาว แพรพิไลลำพา ปรัชญ์อิทธิชัยเจริญ และป้าจิ อัชราพันธ์ พร้อมกันนี้ยังได้เห็นพระเอกหนุ่มป้ายแดง ภูมิ ภูริพันธ์ขึ้นแทนพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก ประกบคู่กับนางเอกหน้าหวาน น้ำตาล ทิพนารี และเรื่องนี้ยังได้เห็นสองนิวเจนดวงใหม่ของทางช่อง 8 อย่างหนุ่มไกด์กันตพล และสาวซาร่าชัชยา มาชิมลางละครเรื่องแรก การันตีได้เลยว่าละครเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เตรียมผ้าซับน้ำตาหรือเฝ้าหน้าจอช่อง 8 รอกันได้เลย เรื่องที่ 8 ปิดท้ายด้วยละครดราม่าสยองขวัญกับเรื่อง เรือนชฎานาง จากผู้จัดต่ายณัฐพล ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ความแรงที่หน้าจอช่อง 8 จากผลงานละครเรื่อง เรือนร่มงิ้วมาแล้ว ล่าสุดขอสานต่อความปังด้วยการหยิบบทประพันธ์ของภาคีนัยมาสร้างเป็นละครอีกครั้ง โดยยังคงอยู่กับเรื่องราวของความน่ากลัวสยองขวัญ เล่าผ่านชฎาที่เป็นเรื่องราวของความแค้น ความสัมพันธ์พี่น้องในครอบครัว ผ่านการเล่าเรื่องของนาฏศิลป์ไทย ที่เป็นสื่อกลางของความหลอนในครั้งนี้ สะท้อนผ่านเรื่องราวของคนในครอบครัวที่หวังดีจนเกินไป แต่ไม่เท่ากันจนนำไปสู่ความริษยา ความโลภ ความแค้น และนำไปสู่ความตาย งานนี้ได้นางเอกสาว พิ้งกี้ สาวิกา มาร่วมสร้างตำนานบทใหม่อีกครั้ง กับบทผีสาวสุดอาฆาตแค้น กับอาถรรพ์ของชฎาประจำตระกูล ร่วมประชันบทบาทกับหนูนาหนึ่งธิดา ที่มาร่วมงานกับทางช่อง 8 ครั้งแรก และนางเอกลูกหม้อช่อง 8 อย่างนนนี่ ณัฐชา ที่ในเรื่องนี้จะได้เห็นสาวนนนี่พลิกบทบาทครั้งสำคัญ พร้อมกันนี้ยังได้พระเอก นิว วงศกร มาเสริมทัพ ถ่ายทอดเรื่องราวสุดลึกลับ การันตีได้เลยว่าแฟนละครต้องเตรียมตัวพบกับละครแนวสืบสวน สอบสวน โรแมนติกดราม่าสยองขวัญ ที่มีความหักมุมและเซอร์ไพรส์อย่างคาดไม่ถึงแน่นอน คลิปนี้กวางได้รวบรวมละครใหม่ของทางช่อง 8 ที่จะออนแอร์ในปี 2565 โดยงานนี้ทางช่อง 8 ยังคงยืนหยัดในการผลิตคอนเทนต์ละครคุณภาพ เพื่อตอบสนองฐานแฟนละครที่มีอยู่เดิม พร้อมงัดกลยุทธ์เพื่อดึงแฟนละครกลุ่มใหม่ ให้เข้ามารับชมคอนเทนต์ละครเพิ่มขึ้น พร้อมทัพนักแสดงมากฝีมืออีกครับคั่ง รอติดตามรับชมกันได้เลย ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ